มีรถใช้ไว้ตากแอร์เย็นๆกันหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่มีมาดูรถเก๋งเข้าใหม่ของอันหนึ่งคันตัวนี้น่าซื้อมากนะครับ ขอแนะนำก่อนเลยนะฮะ HONDA Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล โฉม เอฟ ซี รถปี สองพันยี่สิบ นะฮะ คือสำหรับตอนนี้เนี่ย เอฟ ซี เนี่ยมันจะมีเข้ามาให้เลือกค่อนข้างที่จะหลากหลายสี แต่ส่วนมากก็จะเป็นตัวสีหลักๆ อาทิอย่างเช่น สีเทา สีขาว แล้วก็จะเป็นตัวสีดำอย่างแบบนี้นะครับ สีดำเนี่ยคนจะเลือกปฏิเสธในการซื้อมาเป็นตัวมือสองน้อยที่สุด น้อยที่สุด ถามว่าเพราะว่าอะไร ถ้าเกิดอย่างพอรถมือสองเป็นสีดำปุ๊บ มันจะมีการใช้งานมาในหลายรูปแบบแบบไหนก็ตามแต่ เขากลัวว่ารถมันจะเก่า เขากลัวว่ารถมันจะโทรม เขากลัวว่ารถมันจะช้ำ เพราะในตรงนี้นะครับ ของอันไม่เคยมีการกลัวเลย เพราะว่าเราไปดูด้วยตัวเราเอง เพราะว่าเราไปซื้อด้วยตัวเราเอง และเราไปทดสอบรถด้วยตัวเราเอง เพราะนั้นเราจะมั่นใจได้เลยว่ารถหนึ่งคันเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อเข้ามาแล้ว เพื่อให้กับลูกค้าท่านอื่นๆได้ซื้อกันไปเป็นเจ้าของต่อ ซื้อกันไปขับต่อนั้น ต้องมีคุณภาพที่ดีไม่แพ้ออกมือหนึ่งแน่นอนนะครับ ตัวนี้มี Honda Lane Watch แล้ว นะฮะสำหรับตัวโฉม Minor Change คิ้วกันชนด้านล่าง หรือก่อไฟตัดหมอกจะเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าเหมือนเดิม โปรเจคเตอร์พร้อมกับ Daytime Running Light มาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับ หนึ่งจุดแปด เบนซิน ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สี่ สูบเรียง iVTEC นะครับ เกียร์ออโต้จะเป็นของ ซี วี ที คือถ้าเกิดอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีการบอกอยู่แล้วว่าเครื่องมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัวโฉม เอฟ บี เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่มันจะเน้นก็คือในเรื่องของรูปลักษณ์ ความสวยงาม แล้วก็บอดี้ในการออกแบบใหม่นะฮะ รอยตะเข็บของตัว เอฟ ซี เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเด่นมากนะครับ แล้วก็สำหรับตัวชงตัวโช้ค มีการ service ดูแลรักษาตามระยะ กุญแจรีโมงรีโมทครบหมด การกดสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทก็ทำได้ตามปกติเหมือนกัน สำหรับตรงนี้นะครับ น้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้ และก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือน หมื่น กิโล อันจะบอกแบบนี้ทุกคลิป อันจะบอกแบบนี้ซ้ำๆ เพื่อที่ว่ารถหนึ่งคันเนี่ยเราจะได้รู้ว่า อ๋อ ซื้อซีวิตสีดำคันนี้กับอัน อันให้อะไรบ้าง และเราได้อะไรบ้างจากซีวิตหนึ่งคันที่เรากำลังจะซื้อ มันจะเป็นแบบนี้ครับ น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะ เครื่องเดิม เกียร์เดิม ท่อเดิม ไส้ในเดิม ไม่มีแมปนะครับ คราวนี้ให้ดูตัวด้านข้าง อันนี้คือจุดประเด็นที่สำคัญแหละ เพราะว่าอะไร รถเนี่ยถ้าเกิดอย่างด้านหน้าเนี่ยเราจะดูอะไรไม่ค่อยได้แบบชัดเจนมาก ถ้าเกิดอย่างสีดำเนี่ยต้องดูด้านข้าง เพราะว่าถ้าเกิดดูด้านข้างปุ๊บในดำตรงจุดไหนเป็นดำด่าง หรือดำมีการเกิดอุบัติเหตุมันจะไม่เหมือนในจุดอื่นทันที ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้ม ประตูสองบาน หรือว่าจะเป็นในช่วงของเสาท้ายนะครับล้อจะเป็นตัวสีเทาดำ เอฟ ซี เนี่ยจะเป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส Airbag มีให้ด้วยกัน หก ใบนะครับ แล้วก็ไฮไลท์สำหรับตัว Minor Change จะอยู่ในกระจกมองข้างฝั่งทางด้านซ้ายมือ นั่นก็คือจะเป็นตัว Honda Lane Watch นะครับ กรณีที่มี Honda Lane Watch แบบนี้หมายความว่า ในพอเวลาที่เราอาจจะ ดูในมุมมองวิสัยทัศน์ด้านข้าง พอเวลาที่รถมา พอเวลาที่รถออก พอเวลาที่รถแซง มันอาจจะเห็นแบบไม่ค่อยได้แบบชัดเจนในในเต็มระดับสายตามาก ก็จะดูในลักษณะของตัวออปชันตรงนี้ได้นะครับ เพราะนั้นสำหรับตัว Minor Change เอฟ ซี เนี่ยจะมีมา สอง แบบ หนึ่ง นั่นคือ Honda Lane Watch สอง นั่นคือจะเป็นตัวกล้องมองหลังเป็นแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดอย่างภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนกันหมดทุกประการ ยกเว้นแต่ว่าตัวเบาะ ถ้าเกิดอย่างที่เราเคยเห็นมามันก็จะมีเป็นแบบสี two-tone สีดำล้วนๆก็มี แล้วก็จะเป็นตัวสีเบจแบบนี้ก็มีนะครับ แต่รถเนี่ยอันบอกก่อนเลยว่ามีการใช้งานมา เพราะนั้นในเรื่องของตัวสภาพทั้ง body ด้านนอกและตัวด้านในอันมีการเก็บความสวยงามให้อันมีการสปาตัวเบาะให้อันมีการทำความสะอาดให้นะครับ Cruise Control พวงมาลัย multi จอ touch screen นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ คราวนี้เนี่ยตัวระบบนำทาง Navigator ไม่มีไม่เป็นไรครับ มันมีเป็น Android Auto แล้วก็ตัว Apple CarPlay ติดตั้งมาให้แล้ว แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นในแนวตรง ซึ่งจะมีมาเป็นตัวเกียร์สปอร์ต แล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ low เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็auto brake hold ส่วนเบาะสำหรับฝั่งคนขับฝั่งเดียวจะเป็นตัวแบบปรับไฟฟ้า fitment ตัวรถเนี่ยกำลังดีนะครับ บางคนเนี่ยอยากจะให้ fitment มันมีมิติมากกว่านี้ นั่นคือเปลี่ยนจากการตัดสปริง หรือว่าเปลี่ยนใส่ strut เปลี่ยนเป็นการใส่เป็นสเกิร์ตรอบคันแทน แบบนั้นก็สวยเหมือนกัน แล้วก็สำหรับไฟเบรกรุ่นสามจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ ไฟท้ายจะเป็นในลักษณะของตัวมุมแมลง โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ กล้องมองหลังชัดเจน แล้วก็พื้นที่ในการเก็บสัมภาระ มันจะไม่เหมือน Accord นะครับ Accord มันสามารถที่จะเอามือทะลุหากันได้ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็น Civic มันต้องเป็นการพับเบาะหรือว่าเก็บเบาะไปเลย ถึงจะสามารถเอื้อมมาหยิบของด้านหลังแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวยางอะไหล่สำรอง มีให้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะ นี่เป็นแบบนี้ นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงในการถอดยางอะไหล่สำรองในการถอดล้อ ครบหมดเลย รถเนี่ยปี สองพันยี่สิบ แบบเนี้ยเราย้อนกลับไปตอน มันเปิดตัวใหม่ๆ หรือว่าย้อนกลับไปสักประมาณสักเจ็ดปีเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ มันเป็นรถใน class segment ที่เกิน B ขึ้นไป เพราะนั้นอย่างหนึ่งที่เราจะทราบกันดีเลยคือมันเป็นรถเก๋งยอดนิยม มันเป็นรถเก๋งที่หลายคนใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ที่อยู่ในวัยกลางคน หรืออาจจะเป็นเด็กนักศึกษาจบใหม่ หรือว่าอยากจะออกลูกไว้ให้ อาออกรถไว้ให้ลูกอันพูดผิดนะครับ ออกรถไว้ให้ลูกขับไปทำงาน หรือว่าอาจจะขับไป ฝึกงานอะไรอย่างแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะเหมาะและก็ใช้งานได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ครบข้าง ครบถ้วน ครบวงจรนะครับ ตัวนี้เอาไปในราคาแค่นี้พอ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล มี Honda Lane Watch ปี ยี่สิบ นะฮะ สวยเดิมขนาดนี้ เอาจองแค่ร้อยเดียวพอ สำหรับตัวนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถครับ คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อันจำไม่ได้ แต่ที่แน่นอนว่าจำได้ ซีวิตแต่ละคันไม่มีใครเลยเคยใช้เงินออกรถแม้แต่คนเดียว คุณต้องดูกันแบบนี้ครับ ถ้าเกิดพี่ๆดูในราคานี้ พี่ผ่อนไหว โอเค เอาฟรีดาวน์ไปเลย แต่ถ้าเกิดพี่ๆดูในราคานี้ พี่ไม่อยากผ่อนในส่วนของหลักพัน มีรถมาเทิร์นไหม มีการตั้งงบเงาหรือเปล่า มีเครดิตไม่มีเครดิต ตรงนี้เรามาคุยกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจเนี่ยโทรติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้ แล้วก็ยังไงฝากไว้ด้วย สีดำคันนี้สวยจริงๆ น่าซื้อน่าใช้นะครับ ออกงานปฏิพัทธ์ออโต้ไม่ผิดหวังแน่นอน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ